เป็นมาตั้งแต่เกิดครับผม แล้วก็ <laughs> ทีแรกไม่ได้ตั้งใจจะเปิดอู่เรียนช่างอิเล็กมาครับ แล้วก็ ชอบรถมอเตอร์ไซค์เปิด อู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
ครั้งแรกเลยที่เห็นเราคิดยังไง
ครั้งแรกก็คิดกันว่าเขาจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่มาเห็นเขาทำนั่นก็ได้ ครั้งแรกก็ต้องคิดกันทุกคนแนวดีครับ
คือลูกค้ายังไม่มีความเชื่อมั่นก็เลย เข้าไปทำงานโรงงาน อยู่ 8 ปี แล้วก็ย้อนกลับมาเปิดอู่ใหม่ครับ แล้วก็หันมาทำพวก แอร์ฟิล์ม ช่วงล่าง เครื่องยนต์ แล้วก็รถไถการเกษตร
นายบุญส่งช่างเหลือหรือช่างติ๊กหนุ่มพิการไร้แขนทั้งสองข้างแต่กำเนิด ถือได้ว่าเป็นช่างซ่อมรถที่ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ซ่อมได้ทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถไถ รวมทั้งซ่อมแอร์ติดฟิล์มรถยนต์ โดยใช้เท้าทั้งสองข้างแทนมืออย่างคล่องแคล่ว ไม่ต่างจากช่างทั่วไปจากเด็กอู่ซ่อมรถด้วยใจรักในเครื่องยนต์ ได้เรียนรู้สั่งสมประสบการณ์ทำให้เกิดความชำนาญ
สมัยเรียนครับเสาร์อาทิตย์ไปอยู่อู่ครับ แล้วก็แกให้วันละ50 บาท ปะยางเปลี่ยนยางอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอมาเปิดอู่อีกทีนึงคราวนี้ก็คือทำมอเตอร์ไซค์แล้วก็ที่หายไปก็คือไป อยู่เต็นท์รถด้วยทำแอร์ทำฟิล์มอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ย้อนกลับมาทำเป็นของตัวเอง แล้วก็มาวันนึงแล้วก็อยากทำพวกรถเกษตรก็ชอบครับ แก พี่แกก็ บอกว่ารับรถมาเดี๋ยวพี่สอนอะไรเงี้ยครับ คือปกติอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควร จะเป็นชาวบ้านแถวๆบ้านนี้ก่อน แล้วก็คราวนี้คือพอเราเปิดนานๆก็คือ ปากต่อปาก แล้วเขาก็เริ่มว่าทำได้นะอะไรเงี้ยเอามาทำนะครับผม
ดีนะพี่ผมก็ใช้บริการเขามาตลอดตั้งแต่เปิดเขาก็ทำได้ปกติ
ถ้าเทียบกับคนทั่วไป
ก็ถ้าเทียบกับคนทั่วไปผมว่า สูสีกันนะครับพอดีบางทีจะดีกว่าด้วยดีกว่าคนทั่วไปด้วยครับ เขาเก่งทำได้หมดเลย
ลูกค้าแกเยอะไหมพี่
เยอะนะครับพี่ลูกค้าเยอะมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่เนี่ยก็เยอะฝีมือแกดี
แล้วก็เชื่อมั่นว่าแกทำได้
ครับทำได้ครับ
ครั้งแรกเลยที่เห็นเราคิดยังไง
ครั้งแรกก็คิดกันว่าเขาจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่มาเห็นเขาทำนั่นก็ได้
คืออย่างแอร์เนี่ยผมพูดตรงๆเลย รื้อเนี่ยมันเหนื่อยครับบางทีรื้อทั้งคอนโซลรื้อ2เที่ยว3เที่ยวอะไรใน body ลูกค้ารถก็ช้ำ ลูกค้าก็เสียความรู้สึก เขาก็จะไม่ค่อยอยากจะมาแหละ แต่ถ้าเราทำไปเที่ยวเดียวช้าหน่อยจบเลยอย่างนี้ดีกว่า
นั่นหมายถึงว่าได้เรียกลูกค้ากลับเข้ามาได้อีก
ครับผมแล้วก็อันงานพวกนี้ก็เป็นปากต่อปากครับผม ทำจากตรงนี้ตรงนี้ไปครับผม
ช่างติ๊กยอมรับครับว่าในอดีตที่ผ่านมาลูกค้าไม่มั่นใจว่าจะทำได้หลายคนผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเพราะคิดว่าจะทำได้หรือไม่ด้วยสภาพที่เป็นเช่นนี้
คือเขาเอามาให้ทำ คือเขาก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นอะไรนะคือแบบเขาไม่กล้าทิ้งไว้ให้เราหรอกเขาก็นั่งดูว่าเราทำของเขาเป็นยังไงไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับผม
แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ
ผลงานก็ออกไปครับ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนว่าความเชื่อมั่นไม่มีทำที่อื่นมาแล้วก็โดนมาเยอะ มาที่ผมก็ แก้ <chuckles> ให้อย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่ก็ จะไม่รับแต่ก็แกว่าแกไปโดนมาเยอะทำจากที่อื่นมาไม่จบ ก็รับทำให้ครับ
แล้วก็จบทุกงาน
จบทุกงานครับ
เราการันตีผลงานที่เราทำให้กับชาวบ้าน
ครับผมการันตีครับมีปัญหาดูแลฟรีครับหลังการขายตามบิลเลยครับซ่อม ถ้าอยู่ในบิลที่ไปมีปัญหาภายในกำหนดวันที่กำหนด ดูแลให้ฟรีครับผม
วันนี้ช่างติ๊กได้เดินตามความฝันของตัวเองเป็นที่รู้จักของชาวบ้านกับการซ่อมรถด้วยฝีเท้าที่ไม่ธรรมดาจากปากต่อปากทำให้มีทั้งรถเล็กและรถใหญ่เข้ามาใช้บริการแทบทุกวัน